สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมรถดัมนะครับ Isuzu NMR เครื่อง หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าจดทะเบียนปี หกสอง นะครับ รถพร้อมใช้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ทางร้านตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ถ้าเป็นเค้กเงินสดราคาพิเศษนะครับ ทักถามเฮียได้เลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับ หน้าจอมีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ เครื่องดีนะครับ รถพร้อมใช้ อย่าลืมนะครับ เข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทั้งสองช่องทาง Facebook และ YouTube นะครับ มีรถอีกหลายแบบนะครับ ลูกค้าใช้รถแบบไหนนะครับ แจ้งได้เลยนะครับ อยากได้ตัวถังแบบไหนตู้คอกกระบะนะครับพื้นเรียบ แจ้งมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ